กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทางพอดแคสต์และก็ท่านผู้ชมทางโซเชียลมีเดียต่างๆที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการ Timeout กลับมาพบกับท่าน ยังเป็นซีรีส์ซึ่งจริงๆดิฉันไม่ได้เรียกว่าซีรีส์หรอก เป็นเรื่องของการสัมภาษณ์คนใกล้ตัวนะคะ ในวันนี้เนี่ยดิฉันก็จะสัมภาษณ์น้องคนหนึ่งที่ ทำงานด้านบริการการขายนะคะ ของ Benz Thonglor แต่ว่า Benz Thonglor เนี่ยเป็นบริษัทที่ ขายรถเบนซ์เนี่ยนะคะเป็นหนึ่งที่หนึ่งมาตลอดนะคะ40กว่าปีแล้ว แล้วเราก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแม้จะมีกำไรบ้างไม่มีกำไรบ้างก็ตาม ในช่วงระยะเวลา3ปีที่ผ่านมาเรา มีผลกระทบในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจอย่างรุนแรง เราก็เริ่มมองเริ่มวางแผนมาแล้วเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันเรามาเจอ ผลกระทบของสถานการณ์โคโรนาไวรัส 2019 ปรากฏว่าคราวนี้ ตำราที่ใช้ดิฉันเคยเป็นแม้กระทั่งเทรนเนอร์สอนน้องๆเองด้วยซ้ำเปิดตำราไม่ถูกสอนใครไม่เป็นเพราะไม่รู้ว่าจริงๆจะพาน้องเดินไปทางไหน วันนี้ก็เลยเชิญน้องเบลนะคะมาคุยกับเราว่า ตอนที่เกิดช่วง3ปีที่แล้วที่หนูเริ่มขายรถลดลงไหมช่วงนั้น
ลดลงค่ะ
หนูรู้สึกยังไงก่อนโควิด
ก่อนโควิดคือนายอะค่ะคุณวสันต์ก็มีพูดเกี่ยวกับว่าต่อไปเนี่ยเรื่องเศรษฐกิจอาจจะต้อง เหมือนเราต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นนะคะตอนที่คุณวสันต์พูดอะค่ะตอนนั้นก็เริ่มคิดแล้วว่าด้วยยอดขายที่ลดลงแล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราจะหารายได้จากทางไหนที่มาเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นก็คือคิดว่าเราพยายามจะขายรถพยายามสร้างยอดขายให้ได้เยอะที่สุดแต่ว่า
ยังคิดอย่างนั้นอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ส่วนที่นายพูดว่าเศรษฐกิจมันจะลดลงเนี่ยมันจะทำให้ยอดขายเราหดลงเนี่ยน้องเบลกลับไม่ได้คิดตรงนั้นแต่คิดว่าจะพยายามมากขึ้น
ใช่ค่ะ
เพื่อให้คือสวนกระแสกับการที่เศรษฐกิจจริงมันเกิดขึ้นใช่ไหมจ๊ะ
ให้ขายได้ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็พี่เชื่อว่ามันไม่ได้ประสบผลสำเร็จอย่างนั้น
ค่ะ
น้องเบลไม่ได้ขายรถเยอะขึ้นตามที่ใจต้องการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นหนูรู้สึกยังไงมันทำต่อไม่ได้นะนายไม่เก่ง รถเบนซ์ไม่มีรุ่นที่สวยงาม พฤติกรรมลูกค้ามันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยหนูมองยังไงหรือเราขายไม่เก่งมันปัจจัยไหนที่ทำให้
ค่ะ
หรือเป็นเพราะที่คุณวสันต์พูดว่าวิเคราะห์เศรษฐกิจโดยรวมแล้วมันแย่จริงๆหนูเคยเอามาคิดไหมเคยเอามาตรองไหมคะ
ค่ะ เอาสิ่งที่คุณวสันต์พูดมาคิดค่ะแล้วก็พยายามคิดว่าเราจะเพิ่มทักษะหรือเพิ่ม skill ยังไงในการขายให้ได้ยอดขายที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ
ก็แสดงว่ายังคิดว่าปัจจัยภายนอกมันยังไม่ได้ส่งผลกระทบจริงหรอกเชื่อที่คุณวสันต์พูดแต่ถ้าเรามีความสามารถเรามุ่งมั่น
ค่ะ
เราพยายาม อัพสกิลตัวเองให้เป็นคนขายที่เก่งขึ้น
ใช่ค่ะ
รู้จักสินค้าซึ่งเราสอนกันเรื่องนี้ รู้จักตัว Product ให้มากขึ้น มันน่าจะผ่านพ้นไปได้นะคะที่นาย
ใช่ค่ะ
ทำนายอ่ะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ คราวนี้มาถึงยุคโควิดละ 19 วันเดียว คืนเดียว แล้วพวกเราก็บอก บางคนที่มาแล้วไม่ต้องมาทำงาน
ค่ะ
work from home หนูรู้สึกยังไงตอนนั้น
ตอนแรกค่อนข้างกังวลมากค่ะว่าด้วยสถานการณ์ก่อนหน้านั้นยอดขายก็ลดลงแล้วพอเกิดโควิดก็มีความกังวลนะคะว่า
ค่ะ อืม อืม
ไม่รู้ว่าเราจะดำเนินยังไงต่อไปกังวลเรื่องยอดขายที่ลดลงลูกค้าก็ไม่กล้าเข้ามาในหน้าร้านมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 เริ่มไปอ่านเริ่มไปมองเพิ่มขึ้นไหมคะเพราะว่าสถานการณ์พวกเนี้ยมันบอกไว้ตามสื่อต่างๆว่า
ค่ะ
รถยนต์จะไปก่อนแล้วก็บอกการท่องเที่ยวไปก่อน
ค่ะ
โรงงานจะปิดก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงงานรถยนต์ย้ายฐานการผลิตไปที่อื่นเคยไปอ่านบทความพวกนี้ไหมคะ
มีไปอ่านข่าวค่ะ
แล้วอ่านแล้วรู้สึกยังไงคะ
อ่านแล้วก็ตอนนั้นก็เครียดค่ะก็คุยกับที่บ้านว่าจะทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
แต่ว่าก็คิดว่าถ้าเกิดสมมุติเราเครียดอะค่ะมันก็ไม่ได้สร้างประโยชน์อะไร
เออเยี่ยมมาก
ก็เลยเปลี่ยนมาว่าช่วงเวลาที่เกิดสถานการณ์โควิดเราได้อยู่บ้านมากขึ้นเนี่ยค่ะก็มีติดตามโทรหาลูกค้าเก่าๆบ้างถามสถานการณ์ว่าเขาเป็นยังไงบ้างเผื่อว่าอย่างน้อยเราพอจะช่วยอะไรเขาได้บ้างไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สองอะค่ะก็คือหนูก็มีไปเรียนคอร์สออนไลน์อะไรเงี้ยเพิ่มค่ะเพื่อเพิ่มแบบเหมือนความรู้มากขึ้นแล้วก็ตอนเนี้ยคือก็ดู
อืม ค่ะ อือฮึ
YouTube ดู Podcast อะไรเงี้ยค่ะด้วยเพราะว่าคิดว่ามันเป็นความรู้ที่ฟรีเราหาได้ฟรี
อือฮึ อืม โอ้ยน่าสนใจมาก
ค่ะ ก็เลยไปเรียนเพิ่มด้วยอะค่ะ
ดีจ้ะน่าสนใจมากซึ่งพี่ก็ได้ยินก็ดีใจนะคะตรงที่ว่าหนูไม่หยุดอยู่กับที่
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รอ ใช้คำว่าความช่วยเหลือก็ไม่ได้คำแนะนำ หรือว่าไม่ได้ช่วยไม่คือแต่ก่อนนี้หนูอาจจะมองว่าเดี๋ยวนายก็คิดได้แล้วก็ช่วยกันพัฒนาองค์กรไปแต่ตอนเนี้ยตำราพวกนั้นเนี่ยมัน100 กว่าปีนะคะมันปิดสนิทหมด
ค่ะ
คือเราแก้ปัญหาด้วยวิธีการอย่างเดิม ถึงแม้ว่าเราจะมีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ความรู้ทางด้านการบริหาร การเงินก็ตามเนี่ย หรือการบริหารธุรกิจหรืออะไรก็ตามเนี่ยเราจะเริ่มมองเห็นภาพภาพหนึ่งก็คือว่า เงินมันเริ่มงงๆแล้วว่าตกลงเงินมันทำงานให้เราหรือเปล่ามันมีค่าจริงหรือเปล่าอะไรพวกนี้มันอาจจะเป็นหลักเศรษฐศาสตร์หลักการเงินที่ลึกไปนิดนึงแต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ที่ใฝ่หาวิชาการเนี่ยเราศึกษามาตลอดแล้วเราก็มองว่าจริงๆเราจะไปยังไงในฐานะที่เราเป็นธุรกิจที่เสี่ยงมากเป็นธุรกิจที่ซื้อมาขายไป เป็น dealer เป็นคนกลางเนี่ยค่ะ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยโควิดมันเริ่มอยู่กับเราจนเราชินละ น้องเบลรู้สึกดีขึ้นหรือยังคะ
รู้สึกดีขึ้นแล้วค่ะรู้สึกว่าตอนนี้ต้องทำอะไรช้าลงมีสติมากขึ้นอะไรอย่างนี้มากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืม อืม อืมแล้วมองไว้ไหมจ๊ะว่า ถ้ามัน เรียกว่าล้มหายตายจากจริงๆอ่ะเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็โดนขู่ทุกวันด้วยว่า ไตรมาสที่3เนี่ยจะไม่ใช่เผาแล้วเรียกว่าลอยอังคารกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
พี่ก็เชื่อว่าคนก็คงจะมาซื้อรถน้อยลงหนูมองไว้หรือยังคะว่า จะทำยังไงกับชีวิต
ตอนนี้ค่ะก็คือพยายามคิดว่าจะเพิ่ม skill เพิ่มทักษะตัวเองมากขึ้นอย่างที่คุณไก่มีจัดคอร์ส
อือฮึ อืม
ที่สอนทำค็อกเทลค่ะเบลว่าเป็นประโยชน์มาก
อือฮึ อืม
คืออย่างน้อยเราก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น
ตอนนี้เราล็อกเขาไว้ละเราล็อกอาจารย์ไว้ละเราบอกว่าไม่ให้อาจารย์ไปไหน
ค่ะ ค่ะ
เราขอให้อาจารย์อยู่กับเราเพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยพวกเรายังมี skill ด้านอื่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ
แล้วเนาะ แล้วพี่เห็นน้องเบลทำได้ดีมากเก่งมากตอนจังหวะ shake
ขอบคุณค่ะ จังหวะเช
หนูมีพรสวรรค์มากเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
หนูมองจากอาจารย์แล้วหนูทำได้เลยอะที่พี่นั่งดูอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะ
รู้สึกไหมว่าอ๋อมันมีอาชีพอย่างนี้แล้วมันไม่ได้ยากเลยนี่มันทำได้รู้สึกอย่างนั้นไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
หนูมีไปแอบเปิด YouTube ดูด้วยค่ะแล้วก็ลองฝึกเค้กเพิ่มเติมนะคะใช่ค่ะ
เออ เหรอคะพี่เห็นพี่สั่งน้องเบลทำให้พี่ได้เลย
ค่ะ
แล้วก็มีน้องอีกคนที่วันนี้เราไม่ยังไม่ได้เชิญมาสัมภาษณ์คือสามารถที่จะทำพี่ลองบอกไหนลอง ทำอันนี้อันนี้มาซิอะไรเงี้ยน้องก็ได้เลยค่ะทำพี่รู้สึก
ค่ะ
พี่มองเห็นพวกหนูแล้วพี่รู้สึก พี่มีความสุขนะจ๊ะเท่ากับพวกยูให้ความสุขพี่อะพี่มองแล้ว อุ้ยเด็กๆมันเก่งจังเลยอะทำไมทำได้อะแล้วดูดีมากที่พี่บอกให้ยืน
ค่ะ
ท่าเดียวกันพอดีเราไม่มี tie-in เนี่ยนะคะแล้วหนูทำกันได้อะแล้วก็ เป๊ะอะต้องบอกว่าเป๊ะก็แสดงว่า
ค่ะ
คนเราเนี่ย น้องเบลมันมีความสามารถซ่อนอยู่ในตัวเราแอบอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้นิ่งพอที่จะหามัน ว่าจริงๆความสามารถในตัวเรามันทำอะไรที่ถนัด แต่ก่อนเนี้ยเราอาจจะแค่ว่า อยากเป็นโน่นอยากเป็นนี่ พี่ว่าตรงเนี้ยที่เราพลาด ถ้าฝรั่งนะเขาสอนเขาคือให้เด็กทำทุกอย่างเลย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวความสามารถไหนเด่นแล้วก็หยิบมาใช้ แต่ของเราเนี่ยเราชอบถามคำถามอะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรคะอยากเป็นตำรวจอยากเป็นพยาบาลอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจจริงปะ
ใช่ค่ะ
ตอนเด็กหนูเจอคำถามนี้ไหม
ใช่ค่ะ
ซึ่งคำถามพวกนี้พี่ว่ามันพลาดไปนิดนึง เราไม่ถามว่าโตขึ้นเป็นอะไรเพราะ
อือฮึ
ยุคใหม่เนี่ยมันถามไม่ได้เพราะอยากเป็นนั่นและไอ้นั่นน่ะมันไม่มีให้ทำ
อืม
อยากเป็นนี่และไอ้นี่มันไม่มีให้ทำแล้วน้องเบลเริ่มเห็นความคิดอันนี้ไหมว่า มันเป็นความคิดที่ถ้าจะเอาไปใช้ในอนาคตที่มี เกิดมีบุตรมีอะไรเงี้ยเราจะสอนเด็กเราก็จะต้องสอนเด็กในลักษณะที่น้องเบลเจอ
ค่ะ
พี่ไม่แน่ใจว่าพี่ส่งความคิดนี้ไปท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเห็นด้วยหรือเปล่าน้องเบลคนหนึ่งแหละที่พี่อยากถามว่าเห็นด้วยกับพี่ไหมว่า
เห็นด้วยมากค่ะ
มันไม่น่าที่จะถามคำถามพวกนี้แล้ว
ใช่ค่ะเห็นด้วยมากค่ะแล้วยิ่งถ้าเราให้แบบเด็กๆได้มีโอกาสได้ทำอะไรหลายๆอย่างค่ะเขาก็จะเจอตัวเองมากขึ้นว่าชอบอะไรอยาก
อืม ค่ะ อืม อืม
ที่จะทำอะไร ค่ะ
เหมือนเราหว่านที่เราพูดว่าหว่านพืชแล้วเห็นผลเนี่ยเราไม่หว่านพืชชนิดเดียวต่อไปนี้เราหว่าน เมล็ดพันธุ์หลายๆอย่างเข้าไปในตัวเรา
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้กับครอบครัวใช้กับตัวน้องเบลก่อนหว่านพืชในตัวดูซิว่าจริงๆแล้วชนิดไหนที่มันขึ้น ชนิดไหนที่มันงอก ไอ้ที่มันงอกขึ้นมาอย่างกรณีที่เราพูดเรื่องอาชีพใหม่ของเราเนี่ย เราจะเห็นเหมือนสปราวต์อะเหมือนถั่วงอกอะเราจะเริ่มเห็นมันงอกเนี่ย
อือฮึ
ถ้าเราจะเดินสายนี้จริงๆพี่เชื่อนะทำไมพี่เลือกอันนี้เพราะพี่เชื่อว่ามนุษย์อะมันยังต้องใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเมื่อความกลัวมันหมดไปท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะดิฉันเชื่อว่า เมื่อความกลัวหมดไปคนจะต้องเกิดความกล้า ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรต่ออะไรให้กับชีวิตตัวเอง ไม่มีใครหรอกค่ะที่จะยอมจมปลักกับชีวิตตัวเองแล้วก็ยอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่าง บางท่านเท่านั้นที่เกิดกรณีที่น่าเศร้าใจแต่เราในฐานะที่เราเคยฝึกเรามีผู้ที่คุยด้วยมีการรับฟังจากสื่อต่างๆเราจะไม่ยอมให้ชีวิตเราขาดซึ่งความกล้าเราจะต้องสร้างมันขึ้นมาในตัวเราในใจเราแล้วลองกล้าแล้วต้องลองด้วยนะคะเพื่อที่เราจะได้มองเห็นว่ามันเกิดผลหรือไม่ถ้ามันเกิดผลนั่นแหละค่ะเป็นทางออกของท่านผู้ชมท่านผู้ฟังด้วยนะคะวันนี้พี่ต้องขอบคุณน้องเบลมากนะคะแล้ว Timeout ก็หมดเวลาด้วยเรากลับมาพบกันใหม่นะคะในโอกาสหน้าค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ